ครับผมชายนะครับวันนี้ผมมาแนะนำรถใหม่นะครับเป็น MG VS HE รุ่น D นะครับเพราะสีแดงเท่านั้นครับราคาเดิมอยู่ที่ 699,000 บาทนะครับส่วนลดพิเศษ 130,000 บาท คงเหลือราคาคันนี้ 569,000 บาทเท่านั้นเองครับใครอยากได้รถ VS ที่เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับมีระบบ iSmart นะครับตัวรองท็อปนะครับดูคลิปนี้ให้จบนะครับ วันนี้ผมมาแนะนำรถใหม่นะครับเป็น MG VS HEV นะครับคันนี้เป็นรุ่น X นะครับเป็นรถยนต์เครื่องยนต์ไฮบริดนะครับคันนี้ประหยัดน้ำมันมากนะครับ 24.4 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับราคาเดิมอยู่ที่ 699,000 บาทนะครับส่วนลดพิเศษนะครับอันนี้เป็นรถใหม่ป้ายแดงนะครับส่วนลด 130,000 บาทนะครับคงเหลือราคาอยู่ที่ 569,000 บาทนะครับคันนี้ดียังไงครับมีตัวได้ไฟหน้าแบบ Full LED นะครับพร้อม Daytime Running ครับมีกล้องหลังมีเซ็นเซอร์ถอยให้แล้วนะครับ รุ่นนี้ครับมีราว rack นะครับล้อแม็กขอบ 17 นิ้วนะครับ ดิสเบรกมีให้ทั้ง 4 ล้อนะครับกุญแจ keyless นะครับ นี่ครับมีราว rack ด้านหลังให้ด้วยนะครับ มี shark fin นะครับที่สำคัญครับคันนี้เป็นรุ่น D นะครับแต่ได้ระบบ iSmart นะครับเซ็นเซอร์ถอยมีให้นะครับ แถมฟิล์มเซรามิกให้ด้วยนะครับนี่ครับมีตัวกั้นสัมภาระให้นะครับ ตัวนี้สามารถกั้นได้นะครับ ท้ายกว้างมากนะครับนี่ครับ เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับนี่ครับมีระบบไฮบริดอยู่ด้านหลังครับมีชุดซ่อมยางนะครับ เบาะหนังนะครับคันนี้รองรับน้ำมัน E20 นะครับ ครับฟิล์มเซรามิกสวยมากนะครับผมแถมให้เลือกเปอร์เซ็นต์ได้เลยนะครับ นี่ครับเบาะหนังสังเคราะห์นะครับ เบาะพับได้นะครับ 40 60 มัดดึงสลัก ตรงนี้ได้นะครับ นะครับ มีแอร์หลังนะครับ มีช่อง USB นะครับ รุ่น D นะครับเป็นเบาะหนังสังเคราะห์นะครับ รุ่น D จะไม่มีตัวซันรูฟนะครับ แต่ได้ระบบ iSmart แล้วนะครับ ราคาดีมากนะครับ เป็นรถใหม่ป้ายแดงนะครับ รุ่นนี้นี่ครับ มีกระจกไฟฟ้าออโต้นะครับ เบาะสวยมากนะครับ โทนภายในจะเป็นสีดำทั้งหมดนะครับ หน้าจอนะครับ เป็นหน้าจอแบบ wide screen นะครับ 12.3 นิ้วนะครับ มีระบบฟังก์ชันทุกอย่างนะครับ โหมดการขับขี่นะครับ มีตัว traction นะครับ Ker mode นะครับ มีระบบ regen ไฟอยู่ 3 ระบบนะครับ ครับหน้าจอสวยมากนะครับ หน้าจอนี่ครับสามารถปรับรูปแบบการใช้งานต่างๆของรถได้นะครับ สวยมาก หน้าจอเหมือนตัวท็อปพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ มีระบบ cruise control นะครับ ควบคุมความเร็วนะครับ ไฟหน้าที่ปัดน้ำฝน multifunction ครบนะครับ นี่ครับแดชบอร์ดทุกอย่างเป็นนุ่มทั้งหมดนะครับ ของแถมจัดเต็มนะครับ ราคาดีด้วยนะครับ ภายในกว้างนะครับ ได้รถ ไฮบริดที่เป็น SUV นะครับ ผมพาไปดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรนะครับ บวกมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ได้กำลังสูงสุด 177 แรงม้านะครับ ประหยัดน้ำมันมากครับ จับคู่กับเกียร์ eCVT นะครับ นี่ครับ ใครสนใจนะครับ ทักมาได้ 24 ชั่วโมงนะครับ รุ่นนี้มีรถไม่เยอะนะครับ เป็นรถใหม่ป้ายแดงนะครับ ครับ ยังไงเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ